วีออสเข้าใหม่คันนี้นะครับ ไมล์แค่ แปดหมื่น ปี สิบสาม ดอกเบี้ยพิเศษ สี่ ปี สามจุดสามเก้า หัวน็อตแก้มเดิมๆ น็อตฝาเดิมๆ ไม่เคยไข ไม่เคยขยับ แบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ให้เป็นของ สาม เค เครื่องยนต์ วี วี ที ไอ ประหยัดน้ำมัน คันนี้ไมล์แค่ แปดหมื่นหกพัน ปี สิบสาม นะครับ ได้ดอกเบี้ยพิเศษแบบนี้ ไมล์แท้ ไมล์เดิม สีพิเศษ สีเทา สีพิเศษ สวยๆ แบบนี้ คลิปนี้ทีเด็ดนะครับ โครงสร้างเดิมสำคัญ ดูให้จบ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ที่สนใจ รถมือสองทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เป็กนะผู้จัดการฝ่ายขายบริษัทเพชรยนต์ ผมมีรถดีๆ คุณภาพเด็ดๆ มาให้พี่ๆรับชมกันอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น Toyota Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น E ปี สองพันสิบสาม นะครับ ปี สองพันสิบสาม ยังได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ สี่ ปี สามจุดสามเก้า นะของธนาคารเกียรตินาคินนะครับ อันนี้จะเข้าร่วมโปรแกรมด้วยนะครับ ถ้าเกินปี สิบสาม เนี่ยจะได้ดอกเบี้ยปกติแล้วนะครับ คันนี้แนะนำเป็นพิเศษ หนึ่งจุดห้า รุ่น E ปี สิบสาม ที่สำคัญทีเด็ดเลยคือเลขไมล์แค่ แปดหมื่นหกพัน นะครับ ใครกำลังสนใจ Vios โฉมนี้นะครับ อึดถึกทนนะครับ เครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะครับ อึดถึกทนนะ นี่ครับ กระจังหน้าแบบนี้รู้เลยนะครับว่าเป็นโฉม Minor Change นะครับ สีหายากด้วยนะครับ คันนี้เจ้าของเดิมนะครับ ติดตัวไฟตัดหมอก ใส่กรอบโครเมียมมาให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ มาดูผิวพรรณนะครับของตัวฝากระโปรงนี่ เพชรยนต์นะครับ เราเก็บงานให้แล้วนะครับ เก็บงานให้ทุกชิ้นนะครับ เราไม่ได้ขายรถเดิมๆนะ เราขายรถปรับสภาพนะครับ มีการขัดสีนะครับ เราก็เก็บงานทุกส่วนให้เลยนะครับ ทั้งภายในภายนอกทำสปารถให้ครบหมดแล้วนะครับ เช็คช่วงล่างนะครับ เช็คแบตเตอรี่ทุกอย่างให้ครบหมดนะ แล้วก่อนปล่อยเรามีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ด้วยนะครับ สวยๆแบบนี้นะ มาดูไฟนะ คันนี้ไฟแท้ไฟเดิมโรงงานเลยนะครับ เราขัดให้แล้ว เงาเงาใสๆใหม่ๆนะครับ ดูนะครับตัวข้อต่อ นี่ตัวข้อต่อนะครับ แนบชิดสนิทนะครับ โป่งซุ้มล้อสวยๆแบบนี้เลย นี่วิท่านไหนสนใจนะครับ Vios คันนี้ ราคาเป็นแค่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับ ถ้าจัด สามแสน นะ จัด สามแสน ก็คือบวกค่าประกันนะครับ ไปด้วยนะ จัด สามแสน เหลือเงินกลับบ้านนะครับ ก็ได้ดอกเบี้ย สามจุดสามเก้า นะ ดอกเบี้ยพิเศษของเกียรตินาคินนะครับ ผิวพรรณข้างๆนะ สวยๆแบบนี้โป่งซุ้มล้อด้านหลังสวยๆ คันนี้พิเศษตรงที่ได้ยางมิชลินด้วย นะครับ ได้ยางมิชลินแบบนี้เลย นะได้ยางเดี๋ยวผมเช็คปียางให้ อ่าได้ยางปี สิบเจ็ด เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนยางให้ อ่าต้องเป็นยี่ห้อแบบประมาณดันลอปอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นยางให้ปี ยี่สิบ ขึ้นนะครับ สัญญาครับ เดี๋ยวเปลี่ยนปียางให้ อ่านะครับ มาดูไฟนะ ไฟท้ายแบบนี้เห็นมาแต่ไกลรู้เลยว่าเป็นโฉม minor change นะครับ Vios โฉมนี้นะ ต้องบอกเลยว่าเก่าแต่ยังเก่าอยู่นะครับ นี่ สวยๆแบบนี้ผิวพรรณ กริบๆนะครับมีติดสปอยเลอร์มาให้เราด้วยนะครับ พี่ท่านไหนนะกำลังมองหาเก๋งราคาถูกนะครับผ่อนเบาๆนะครับ ห้าหกพันนะผ่อนประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะแนะนำคันนี้เลยนะครับ Toyota Vios นะครับ ดอกเบี้ยนะครับพิเศษถ้าสี่ปีเนี่ยจะ สามจุดสามเก้า นะ ถ้าห้าปีนะครับจะ สามจุดเก้าเก้า หกปีจะ สี่จุดเก้าเก้า นะครับดอกอัตราดอกเบี้ยเป็นประมาณนี้นะของเกียรตินาคินนะสำหรับยอดจัด สามแสน บาทนะครับแต่ราคาขายคันนี้อยู่ที่ สองเจ็ดห้า นะถ้าเกิดว่าจัดได้เกินเกินท่วมๆล้นๆนะครับภายในนะครับนี่เปิดประตูมานะสำหรับโฉม Minor Change รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นออกสีเทานะคันนี้เป็นสีพิเศษนะที่มันออกมาช่วงปลายนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนโฉมนะคันนี้เป็นสีพิเศษที่ออกมาช่วงปลายเลยนะ คันนี้นะครับก็กระจกพับข้างไฟฟ้าได้ปกตินะปรับไฟฟ้าและพับไฟฟ้านะครับแอร์กลมๆนะครับมีที่วางแก้วน้ำคอนโซลสีเทาอ่อนสลับเทาสลับเทาเข้มนะครับ วิทยุรุ่นนี้นะต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้ผมนี้ผมเคยใช้นะทนจริงนะเปลี่ยนสายพานทีสามร้อยนะครับคันนี้เลขไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับรับประกันถ้าไม่ใช่ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับมีกับไมล์กอไมล์ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับมีแอร์แบ็กให้เราด้วยนะครับสำหรับโฉมนี้รุ่น E มีแอร์แบ็กถ้ารุ่น J ยังไม่มีนะครับเบาะจะได้เป็นเบาะผ้าสเปคเดิมงานสเปคเดิมโรงงานนะครับสีออกเบจนะนุ่มๆนะครับนั่งสบายๆแบบนี้ อ่ะเรามาดูทางด้านหลังกันบ้างนะครับ ทางด้านหลังนะสวยงามนะนั่งนั่งสบายแน่นอนนะครับเป็นเก๋งเล็กซีดานนะเครื่องพันห้าที่นั่งสบายที่สุดแล้วสำหรับ Vios อันนี้เดี๋ยวผม ขึ้นไปลองนั่งนะนี่ข้างบนนะโปร่งๆนะไม่มีติดหัวเลยนะครับนั่งสบายๆนะครับ อ่ะมาดูด้านหน้ากันนี่ ใช้งานง่ายๆสบายๆนะครับแอร์แบบหมุนนะ เกียร์แบบขั้นบันไดมีแอร์แบ็กปลอดภัยแน่นอนนะครับนี่ให้ดูโครงสร้างตรงนี้สวยๆมาเดี๋ยวผมพาพี่ๆรับชมนะครับ ด้านหลังนะครับห้องเครื่องนะครับแล้วก็ ด้านข้างทุกจุดเลยมาเริ่มต้นที่ตรงนี้กันก่อน ดึงโครงสร้างดูนะครับนี่ตะเข็บเม็ดอาร์คนะเรียงสวยๆคมๆแบบนี้นะครับคันนี้สวยเดิมแท้แน่นอนนะครับพวกสติ๊กเกอร์คำเตือนนะน็อตฝา น็อตประตูนะครับคมๆนะครับไม่มีรอยไขไม่มีรอยขยับทางด้านบนและด้านล่างนะครับ ผมเปิด ฝั่งนี้ให้ชมนะครับ นี่อ่ะ นี่ตะเข็บเม็ดอาร์คสวยๆนะเรียงกันแนบชิดสนิทแบบนี้คันนี้โครงสร้างเดิมๆนะไม่มีพลิกคว่ำไม่มีตีลังกานะครับและที่สำคัญเพชรยนต์เราโอนเล่มจริงนะครับ ไม่ได้แบบเอ่อโอนลอยนะเราโอนเล่มจริงนะครับก็คือโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเรามีโอนเล่มได้นะครับแล้วก็เอ่อไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์ก็ไม่นะครับใครกำลังมองหานะครับ ปีสิบสามไมล์น้อยๆนะคันนี้รถบ้านนะครับปีสิบสามเลขไมล์น้อยๆแบบนี้แนะนำคันนี้เลยนะครับ Vios ทะเบียนหนึ่งกมห้าสี่สองเก้า สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นสี่ปีนะครับ สามจุดสามเก้า ห้าปี สามจุดเก้า สามจุดเก้าเก้า นะหกปี สี่จุดเเก้าเก้า อ่ะชี้แจงละเอียดนะครับ อ่ะมีใครครับให้ดูนะโครงสร้างนะครับตะเข็บ ตะเข็บเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้โครงสร้างเดิมนะไม่มีพลิกคว่ำนะครับไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนักนะครับอย่างแน่นอนนะ ไม่แท้ไม่เดิมไม่มีการกลับไมล์กอใหม่นะครับ อ่ะตามมาตรฐานบริษัทเพชรยนต์นะต้องบอกเลยคันนี้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ ผมเช็คเล่มมาแล้วนี่แผ่นเพลทนะครับ อยู่ครบครบแบบนี้นะครับน็อตประตูไม่เคยไขไม่เคยขยับ ทั้งบนนะครับและด้านล่างเลยนะครับดูตะเข็บเมนอาร์คนี้ดึงมาคมๆนะครับเมนอาร์คคือหุ่นยนต์เขาจับยิงนะครับ หุ่นยนต์เขาจับยิงนะครับในการเชื่อมนะครับสวยเดิมแบบนี้นะครับไม่อยากให้พี่ๆพลาดกันนะสนใจติดต่อเป็กนะศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่นะครับเดี๋ยวจะมีรถ ราคาประหยัดนะครับแบบนี้มาให้พี่ๆรับชมกันบ่อยๆเลยนะครับอาทิตย์หนึ่งสัญญา สี่ห้า คลิปต้องมีนะครับนี่ครับให้ดูน็อตฝาท้ายคมๆนะไม่มีรอยไขนะครับไม่มีรอยขยับนะครับ ซีลซิลิโคนตะเข็บเม็ดอาร์ค เรียงครบๆแบบนี้เรียงครบๆกันแบบนี้เลยนะครับรูระบายอากาศอยู่ครบเลย นะครับรูระบายอากาศอยู่ครบนะเวลาขึ้นรูปเหล็กของฝากระโปรงท้ายนะครับคันนี้ฝากระโปรงท้ายเดิมแท้โรงงานโตโยต้านะครับ นี่น็อตคมๆกลมๆแบบนี้ตะเข็บเป็นอาร์คเรียงเนี่ยกระจกเดิมแท้โตโยต้านะครับก็เรียงตรงนี้นะมีรอยเม็ดอาร์คอยู่ครบๆเลยนะ คันนี้สวยเดิมนะสภาพค่อนข้างจะ perfect เลยนะครับนี่สแตนเล่นะครับเดิมแท้โรงงาน part ของโตโยต้าทำไฟนะครับจะมีโคอิโตะกับสแตนเล่นะครับบางรุ่นเป็นสแตนเล่บางรุ่นเป็นโคอิโตะนะครับมาดูโครงสร้างทางด้านหลังนะครับสวยๆเดิมๆนี่ไม่มีรอยงัดแงะแกะเก่าใครกำลังมองหา Vios นะขับประหยัดน้ำมันนะครับขับคล่องตัวนะครับแนะนำคันนี้เลยนะอันนี้ก็มีแผ่นแผ่นรองให้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูนะอุปกรณ์นะ เดี๋ยวใส่ให้นะครับเดี๋ยวใส่ให้ช่างน่าจะออกไปทำทำความสะอาดนะแต่ก็ดีเหมือนกันเราได้ดูโครงสร้างทางด้านทางด้านหลังนะสวยๆเดิมๆอันนี้ตัวซีลไข่ไก่นะเดิมๆแท้โรงงานนะไม่มีเอ่อเขาเรียกว่าตัวออกนะครับ ไม่มีชนถึงโครงสร้างทางด้านหลังอย่างแน่นอนนะเดี๋ยวเรามาดูนะครับทางด้านหน้ากันบ้าง คันนี้นะครับได้ดอกเบี้ยพิเศษนะ แล้วก็ถ้าพี่ๆสนใจนะรุ่นอื่นคันอื่นนะยาริส วีออส Altis อ่ะติดต่อมาที่เป็กได้เลยนะครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ อย่างคันนี้นะคันนี้รุ่น J นะปีสิบสามเหมือนกันแต่แต่ได้เป็นรุ่นต่ำกว่าแล้วไมล์เยอะนะไมล์ประมาณแสนหกนะครับคันนี้รุ่น J สีขาวไมล์แสนหก สองแสนสี่หมื่นห้าพันนะปีสามเหมือนกันแต่ถ้าเป็นผมผมเอาคันนี้นะครับสีสวยกว่าได้สีพิเศษนะครับแล้วก็ที่สำคัญคันนี้ไมล์แค่ แปดหมื่น ไมล์แท้ไมล์เดิมเช็คประวัติศูนย์ได้นะครับไมล์น้อยกว่าครึ่งนึงนะแล้วก็ได้เป็นรุ่น E นะครับรุ่น E มี Airbag นะรุ่น J ไม่ค่อยแนะนำนะถ้าเป็น Vios เพราะของเขาจะไม่มี Airbag นะครับ อุบัติเหตุมานี่เต็มๆนะครับ เนี่ยรุ่นนี้ไม่มี Airbag นะครับ เพิ่มนะความปลอดภัยนะเพิ่มแค่ไม่กี่หมื่นนะครับดีกว่านะขับยาวๆอีกเป็นสิบปีนะครับคุ้มแน่นอนอ่ะหัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยไขไม่มีรอยขยับนะครับทั้งบนและล่างเลยนะน็อตแก้มเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่โอ้โหคันนี้สวยสมบูรณ์นะครับน็อตแก้มไม่เคยไขไม่เคยขยับเสียงเครื่องยนต์ปกติแบตเตอรี่เปลี่ยนใหม่ให้แล้วเป็นของ สาม เค นะครับเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ประหยัดน้ำมัน เดิมๆแท้ๆอย่างแน่นอนนี่ สวยๆเลยนะครับน็อตหัวน็อตเดิมๆน็อตแก้มเดิมๆแบบนี้นะครับ ไฟหน้าแท้เดิมโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะคันนี้นะสติ๊กเกอร์มอกสติ๊กเกอร์คำเตือนอยู่ครบๆนะครับแผ่นรองนะครับอยู่ครบๆยางรองนะครับอยู่ในสภาพดีนะซิลิโคนนะครับตัวขึ้นรูปเหล็กนะอยู่ครบๆแบบนี้ไม่อยากให้พลาดกันนะคันนี้นะครับ ราคาพิเศษ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ได้ปีสิบสามได้สีพิเศษนะครับมีไฟตัดหมอกให้แล้วไมล์แค่ แปดหมื่น กว่าไมล์แท้ไมล์เดิมโรงงาน ดอกเบี้ยนะครับ สามจุดสามเก้าสี่ ปี สามจุดเก้าเก้า ห้า ปี สามจุดเอ่อ สี่จุดเก้าเก้า นะครับหกปี นะครับแต่คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่า เอ่อสามารถติดต่อผมนะ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ นะเดี๋ยวบริการเดี๋ยวให้คำปรึกษาให้นะครับแต่ดอกเบี้ยพิเศษต้องบอกก่อนว่าต้องจัด สามแสน นะก็คือจัดเกินมา สองหมื่นห้าพัน นะครับจัดเกิน สองหมื่นห้าพัน ได้แน่นอนราคาประเมินมันได้เกิน สามแสน นะครับจัดเกินเอ่อ สองหมื่นห้าพัน แล้วอาจจะไปใส่ค่าประกันค่าอะไรเงี้ยแล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับอ๋อคลิปนี้นะครับถ้าพี่ๆสนใจนะติดต่อผมได้นะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับจะได้มีจะได้ไม่พลาดนะชมรถใหม่ๆแบบนี้นะ คลิปนี้ขอตัวก่อนอย่าก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่ๆจะได้ไม่พลาดรถสวยแบบนี้ คลิปนี้ขอตัวนะครับสวัสดีครับ